วิธีการขอและอัปโหลดสเตทเมนต์ง่ายๆ MoneyThunder รับสเตทเมนต์จาก เก้า ธนาคาร กสิกรไทย กรุงเทพ กรุงไทย กรุงศรี ที ที บี ไทยพาณิชย์ ธกส ธอส และออมสิน ส่งได้หลายบัญชี ยิ่งส่งมาก ยิ่งเพิ่มโอกาส วิธีการขอสเตทเมนต์จากแอปธนาคาร เข้าแอปธนาคาร กดหน้ารวมบัญชี เลือกบัญชีที่ต้องการขอสเตทเมนต์ กดขอสเตทเมนต์หรือรายการเดินบัญชีย้อนหลังจากแถบเมนูของแต่ละแอป เลือกขอสเตทเมนต์ หก เดือนย้อนหลัง ตรวจสอบอีเมลสำหรับส่งสเตทเมนต์ให้ถูกต้อง แล้วกดส่งคำขอ เมื่อได้รับอีเมลสเตทเมนต์จากธนาคาร ตรวจสอบรหัสผ่านสำหรับเปิดไฟล์ที่แจ้งมาในอีเมล สำหรับโทรศัพท์ระบบ Android ดาวน์โหลดไฟล์จากอีเมล ลงในโทรศัพท์จนครบ สำหรับระบบ iOS คลิกที่ไฟล์ เลือก บันทึกลงไฟล์ บันทึกลงในโฟลเดอร์ MoneyThunder วิธีการอัปโหลดสเตทเมนต์ เข้าแอป MoneyThunder กดปุ่มเริ่มสมัครสินเชื่อ อัปโหลดสเตทเมนต์ให้ครบ หก เดือน โดยเลือกจากไฟล์ที่ดาวน์โหลดไว้ สำหรับโทรศัพท์ iOS ให้เลือกจากโฟลเดอร์ MoneyThunder ใส่รหัสผ่าน เปิดไฟล์ที่ได้มาจากอีเมล จากนั้นทำตามขั้นตอนต่อไปเพื่อสมัครสินเชื่อให้สำเร็จได้เลย MoneyThunder แอปสินเชื่อที่เข้าใจคุณ